เราถือว่าเราเปิดป้ายใหม่อ่ะเราเปิดป้ายใหม่อ่ะส่งฟรีไปเลยรีวิว
ส่งฟรี
รีวิวส่งฟรีปะ เฉพาะรีวิวนะเฉพาะรีวิวนะ ค่าส่งไม่ต้องจ่ายเนาะเดี๋ยวจ่ายให้ ค่าส่งไม่ต้องจ่ายรีดเพิ่มค่าบริการในการรีดกระสอบละ
600 บาท
600 บาทนะคะค่าบริการในการรีดกระสอบละ600เรารีดที่ร้านนะคะลูกค้า กางเกงคอตตอนผู้ชายนะคะ รีวิวส่งฟรีนะพี่นะ เดี๋ยวมาดูงานพร้อมกันนะคะ ไอที่ดังๆอยู่นี่เสียงเครื่องบินนะพี่ อยู่ใกล้สนามบินนะคะ ถ้าอยู่แถวนี้ก็แวะมาได้นะพี่ กระสอบรีวิวส่งฟรีนะคะรหัส CF เดี๋ยวขึ้นให้นะ ส่วนใครอยากได้กระสอบใหม่พิมพ์ H40 ได้เลยใครอยากจะรับกระสอบใหม่นะคะ H40 รหัส CF กระสอบใหม่เนาะ Happy Best Quality Made in Korea Happy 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 เดี๋ยวเรามาดูงานกัน cotton แม่ cotton cotton ผู้ชายอะแม่ cotton ผู้ชายนะคะนี่มาลุ้นกันค่ะว่าในกระสอบนะคะเขาจะออกแบรนด์อะไรงานประมาณไหนบ้างเนาะตัวนี้ถ้าใครเคยเปิด OK Korea อยู่แล้วก็ น่าจะรู้เพราะว่า cotton ส่วนใหญ่มันก็จะประมาณนี้เนาะเกาหลีนะคะ
Uniqlo ตัวแรกเลย
น้ำหนัก100กิโลนะคะ ประมาณ200พี่ฟิล์มไกลไปหน่อยอ่ะต้องมาอีก มานี่ นั่นแหละตำแหน่งนี้เลยประมาณ250ตัว โดยประมาณนะคะพี่ขาอ่ะ ตัวแรกก็แบรนด์ซะแล้ว
คัตตอนผู้ชาย
กระสอบรีวิวรอเรือ22นะคะใครจะรับรีวิวนะคะพิมพ์รหัสได้เลยรอเรือ22
สวยนะลูกค้า รีดหน่อยนี้สวยเลย
โอ้ยผ้าใหม่เธอ พี่ฟิล์มมานี่ พี่ฟ้าสวยเนาะ ราคาขึ้นให้พร้อมกับรหัส CF กระสอบนี้ค่ะ ราคือ
นี่ผ้าใหม่มาก
ไม่อะขึ้นมาอีกนิดนึง มาอีกนิดนึง นิดนึง พอ
มันจะไม่เหมือนกัน ผ้าใหม่มาก
ผ้าใหม่พี่ผ้าใหม่มากเลย อ่ะ ดูกันไป กระสอบนี้ใครจะรับพิมพ์รหัส CF ได้เลยนะคะรีวิวส่งฟรี รีวิวส่งฟรี รหัส CF ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วรอเรือ22
ขอไปเรื่อยๆนะ
สเวตเตอร์วันนี้ไม่ได้เปิดพี่ เปิดจนไม่มีเหลือแล้ว ไม่มีเหลือแล้วอ่ะ ยิ่งป้ายแฮปปี้อ่ะลง วันเดียวใช่หมดค่ะสวยอ่ะผ้าใหม่มากเลยอ่ะ040ของผู้ชายกางเกงคอตตอนผู้ชายสวยมากเลยใหม่มากเลยเธอคาโก้ขายาวตอนนี้หมดทุกรหัสเลยค่ะพี่ หมดทุกรหัสเลย
งานสะอาด
หมดแล้วอ่ะอ๋อมีกระสอบ45กิโลลืมคาโก้ขายาวมีกระสอบ45โล
อยู่
อยู่ ยังอยู่ Uniqlo เนี่ยตรงกลางพี่ดน เดี๋ยวลงเข้าใหม่อ่ะไกลพี่ปูอ่ะ ใครอยากออกไปอีก
อยู่
ประมาณนั้นอ่ะพอละ เฮ้ยสวยอ่ะ
ใหม่มาก
วันนี้ส่งฟรีวันนี้ส่งฟรีได้แบนโยอ่ะ ใหม่กิ๊บกิ๊บเลยลูกค้า คาโก้ขายาว45กิโลใช่ไหมพี่มอมะพี่ทักบ้านฟ้ามาได้เลยค่ะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะทักบ้านฟ้ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย สวยอ่ะพี่ออยใหม่จัง ต้องลุกแล้วแหละ ต้องลุกไปดู040ใหม่จังเลยอ่ะ อุ้ยผ้า อุ้ยป้ายห้อย deadstock กระสอบนี้ใครจะรับพี่พิมพ์ได้นะรอเรือ22นะงานใหม่มากแม่ใหม่กิ๊บกิ๊บเลยแม่
ใหม่กิฟ แล้วผ่านการใช้เลย
งานใหม่มากอ่ะ โอ้งานโอ้โหนี่บางตัวคือรู้เลยว่าใหม่จริง บางตัวแบบใหม่จริงอ่ะ
ขาวโบ๊ะ
Uniqlo เหมือนจะเยอะอยู่นะ deadstock ป้ายห้อยก็มีนะ ประมาณ250ตัวนะคะโดยประมาณ ตัวนี้เขาชั่งมาเป็นน้ำหนักนะคะ100กิโล100กิโล กระสอบใหม่รหัส CFH40
จีออดาโน
H40 Giordano แม่ เลิศ กระสอบใหม่ H40 รีวิวรอเรือ22ใหม่จริงมาก เออใหม่แบบใหม่จริงจังมากเลยอะไซส์ก็ดีนะเกาหลีมันไม่ติดไซส์เล็กเนาะ มันแบบ มันไม่ติดเล็กอะ เนี่ยดูดิแบรนด์ออกดีอะเอ้ย โอ้โห นี่ H&M แบรนด์ดีมากเลยอะ ว้าย H&M สั่งสวยผ้าชิโน่เธอ ผ้าชิโน่เธอ
ผ้านี้สวย
เนี่ยผ้าชิโน่ H&M เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆให้ดูแบรนด์ใกล้ๆลูกค้า สวยจังเลยพี่ฟิล์มส่องแบรนด์ใกล้ๆลูกค้าหน่อยรอดนะพี่
ผ้าชิโน่ HM
พี่ฟิล์มขึ้นนี่ มาใกล้อีก โอเคประมาณนี้ สวยมากเลยอ่ะ ใหม่มากพี่นี่ตัวนี้ที่ถืออยู่ก็ Uniqlo ผ้าชิโน่จ้ะ Uniqlo ผ้าชิโน่นี่ Uniqlo นะ ได้แบรนด์ถือว่าเยอะแล้วก็ตูดเป้าเต็มความสะอาดเฮ้ยโอเคอ่ะสวย ใหม่ด้วยนะผ้าใหม่มากเลยพี่ผ้าใหม่มากเลย อันไหนถ่ายรูปพี่ดำ
สวยมาก
ผ้าใหม่มาก ที่สำคัญคือมันไม่ติดไซส์เล็กอะพี่ เกาหลีมันดีอย่างนี้แหละนี่ดูดิ มา ตูดเป้าเต็มนะคะตูดเป้าเต็ม ทรงจ่วยๆเลยรีดอย่างเดียว
พอแล้ว
รีดอย่างเดียวพอ ใหม่มากเลยทรงกระบอกเล็กพี่ดูดิแฟชั่นมาก วัยรุ่นสุดๆอะ ไว้ด้านโน้นก็ได้ เปิดสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นทุกตัวทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบภูแฮม แบรนด์เยอะกระบอกเล็กแฟชั่นแม่ จัดไป100 โล100 โล ประมาณ250ตัวนะคะอันนี้ก็คือแบบโดยประมาณนะคะ อาจจะไม่นับจำนวนนะเพราะว่ากางเกงคอตตอนส่วนใหญ่ที่เราเปิดก็จะอยู่ประมาณนี้เลย250 270 300อะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่ความหนาบางของผ้า ภูแฮมอีกแล้วผ้าชิโน่ ผ้าชิโน่ภูแฮมกระบอกเล็กแม่โอ้ยเลิศอ่ะ
Top 10
Top 10 เธอน่ารัก ใครอยากได้สอบนี้พิมพ์รหัส CF ได้นะ ใครอยากได้สอบนี้พิมพ์รหัส CF ได้ใครจะรับกระสอบใหม่ก็พิมพ์รหัส CF ได้เลยนะคะ กระสอบนี้เท่าไหรเดี๋ยวพิมพ์รหัส
เดี๋ยวมาตัวนะ
CF พร้อมราคาให้นะ
เจ็บคอ
พิมพ์รหัสพร้อมราคาให้นะ
ท็อป 10วันนี้พูดน้อยนิดหนึ่ง
แบรนด์เยอะ พี่สวยมากเลยอ่ะงานใหม่มากเลยอ่ะ งานใหม่มากเลยอ่ะเนี่ยผ้าชิโน่กระบอกเล็กอ่ะ โพลิสเตอร์ต้นทุนมันราคามันถูกอะเนาะเพราะว่า
ยูนิโคล
จำนวนมัน 100 โลอะเนาะ ไปใกล้อีกไปใกล้อีก โอเค นี่พี่นูติก้าผ้าชิโน่อีกแล้ว คือตูดเป้าเขาไม่มีเสียเลยพี่ งานเต็มเลยค่ะตูดเป้าเต็ม ไอเค
ลาก่อย
เค เค นี่ พี่เคของเราผ้าชิโน่ได้เยอะอยู่ พี่ดำ โอเค โอ้ยเรียกอย่างเดียวนะเธอนะ
ทอมมี่
ทอมมี่เฟกเฟ่
แบน เรียบ
ผ้าสวยจ้ะ ตูดเป้าเต็มงานไม่เปื้อน ไม่เวอร์ ไม่มาก เปิดแล้ว happy สุดๆอ่ะ ผ้าชิโน่ได้เยอะอ่ะ
นี่ผ้าชิโน่เหมือนกันนะ
เนี่ยแบรนด์เกาหลีเงี้ยเปิดแล้ว happy อ่ะ happy อ่ะ
ก็ป้ายเขาบอกอยู่ happy
เออ happy อ่ะเปิดแล้ว happy อ่ะ happy สุดๆอ่ะ ฟุดๆอ่ะ ทรงกระบอกเล็กด้วยอ่ะ ราคาเดี๋ยวขึ้นให้นะจ๊ะพี่จ๋า
ไซส์ดีนะลูกค้าไซส์สวย ไซส์มาตรฐานเลย
เดี๋ยวขึ้นราคาให้นะคะ
ชิโน่
รอแป๊บเดียว
ใหม่มาก
งามแม่งามอ่ะพร้อมปักหมุดให้เรียบร้อยนะคะ พาลาพาลา พาลามาแล้ว
ยูนิโค
พาลามาแล้วปักหมุดให้เรียบร้อยแล้ว
เด็กเก้
เด็กกี
พีดีของเรา
้ รีวิวส่งฟรีรหัส CF รอเรือ22กระสอบใหม่ H40 ทักบ้านฟ้าลิงก์หน้าโปรไฟล์ ไซส์สวยกระบอกเล็กทรงดีผ้าสะอาดตูดเป้าจัดเต็ม
ซีเค
CK Calvin Klein ไซส์ดีมาก ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดี ทรงแฟชั่นไม่แก่ไม่เอาไม่ลุงไม่เชยนะ เนี่ย แบรนด์แบบว่าเกาหลีเกาเหลานะ
มีเกาเหลาด้วยนะ
เกาหลีเกาเหลาเกาตูดเกาหลังนะ มาหมด
ซาร่า
โอ้ยยี่ห้อเยอะดีอ่ะ
แบรนด์เพียบ
ชิโน่ชิโน่ cotton chino งานดีมากเลยโยโยโย โยพี่โย โย นี่
จิออร์ดาโน
นะ ความแบรนด์นะพี่นะความแบรนด์ รถอ่ะดูสีขาวพี่ บัง อ่ะ deadstock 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 ไปห้อย นี่มือหนึ่งมือหนึ่ง
ยู
ป้ายเต็มตัวนี้เป็นเงินไทยประมาณ 3,000 กว่าบาท
เบาๆ
ตัวนี้เป็นเงินไทยวัน 3,000 กว่าบาท สวยอ่ะแม่ เรียกอย่างเดียวเนาะ
เรียกก็ดูเรียบ
อันนี้จะเป็นคล้ายๆทรงช่าง
เรียกก็แบบว่าเอ้ย ได้เลยอ่ะ ว้าย Discovery ก็มาว่ะเธอ เราไม่คิดว่าเราจะเจอกางเกงด้วยนะส่วนใหญ่เราเจอแต่เสื้อ
มีโปโลด้วยเนาะ
จีออดาน
Giordano แบรนด์ฉ่ำมากเลย แม่แบรนด์ดีมากเลยอ่ะ โอ้ สวยงาม เนี่ย Discovery อย่างเงี้ยดูดิ เนี่ย สวยสะอาดมากเลยค่ะขนาดสีดำก็แบบว่าไม่ด่างไม่คราบนะตูดเป้าคือเต็มไม่ขุยด้วยผ้า
โปโล
โปโล Ralph Lauren ผ้าไม่ขุยด้วยนะ แทบจะไม่ต้องแบบว่าตัดคงตัดขุยทำอะไรแล้วอ่ะ
รีดอย่างเดียวพอ
ใช่ใช่รีดอย่างเดียวอ่ะผ้าสะอาดมากเลยไซส์ดีมากค่ะ ไซส์คือมันแบบ มันไม่เล็กมันไม่ใหญ่ไซส์มันกำลังดี เนี่ยชิโน่มาอีกแล้วแม่ ดูดิก็บอกเล็กอะแฟชั่นอะไม่มีแบบว่างานทรงลุงเลยนะ งานแบบงานเอางานทรงลุงไม่มีเลยนะเป็นงานแฟชั่นนะแม่เนี่ย ยูอะยูเยอะมากเลยอะ ยูคือซิปอะไรทุกอย่างใช้ได้หมดจ้ะ ซิปใช้ได้หมด
ดิกดิกดิก
ดิกดิกอีกแล้วดิกอีกแล้ว
ดิกกี้ฮาชิโน
ดิกกี้พาชิโน่จ้ะแม่โอ้ย ว้าย ร่วง นี่ ใครอยากรับสอบนี้พิมพ์ได้เลยนะ หรือใครอยากได้กระสอบใหม่นะคะรหัส CF อยู่ด้านบนนะ สนใจค่ะอยากได้สอบนี้หรือกระสอบใหม่แจ้งได้เลยพี่จ๋า
บานาน่า
เชียวดันโน
บานานาบานา
ต่อด้วยเกียวดานุ
ไซส์สวย ไซส์ดี งามแบรนด์เยอะหัวเพียบ
ยูนิโคล พี่ยูเยอะมาก
พี่ยูเยอะพี่แบรนด์อื่นก็เยอะ ความทรงดี นะทรงไม่ bad นะ เปิดแล้วไม่ sad ด้วย <laughs> น่ะใหม่มาก
เดี๋ยวจำไว้
เป็นไง <laughs> ทำไมพี่เบม ก็ทรงมันสวยไง บอกแล้วไม่ sad ไง คิดว่ากี้น่ะเดี๋ยวไปจดลิขสิทธิ์ก่อน
ยูนิโก้
ยู
โยโย่
สวยมาก
เนาะชิโน่เนาะสวยไซส์ดีอ่ะไซส์ดีอ่ะ รีดพอแล้วพี่ ค่ารีด600 บาทค่ะพี่รีดที่ร้านนะ มาตามสบาย อ่ะตัวนี้ถืออยู่นานละ หนีบไปหนีบมาไม่ได้ยกสักทีนึง
นี่ไม่กริบ
ไม่มาก
ไม่ผ่านการใช้
อ้าวโปโล โอ้ยี่ห้อเยอะว่ะ อ้าวลูกค้าลาโอโต หนึ่ง อ๋อตัวหนึ่งโอ้ย ขายยกกระสอบ ขายยกกระสอบจ้า
โตหนึ่ง
โตหนึ่ง ขายยกกระสอบพี่ ส่งฟรีส่งฟรีสอบนี้มีลูกค้ารับแล้วขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
Top 10
สวยขนาดนี้
สะอาดอ่ะแม่สอบใหม่ H H 40 H 40สอบใหม่ สะอาดอ่ะดูชิโน่ดิอย่าแย่งพี่ก่อนชิโน่ก่อน
สวยมากเลย
ผ้าดีเนาะไม่ค่อยเปื้อนด้วย
พียู
โย โย ตัวเป้าเต็มนะ G U อีกละ U อีกแล้ว ตัว สวย
พียู
พี่ยูมาแล้ว พี่ยูเยอะจังพี่ยู deadstock deadstock โยนก่อนตัวนี้เอา deadstock ก่อน ชุบ มือหนึ่งจ้ะไปอยู่นี่นะพี่นะ นี่
ท็อป10
แบ่งเยอะแบ่ง เอาไปเลยแบ่งให้ นี่ดูดิ เขียว โอ้ยผ้าสะอาดอ่ะ คัดงานได้ค่อนข้างดีเลย โอ้ไม่กัน
เก็บ
เอาไปเก็บสิ
ไปเลย
ผ้าตารางด้วย
พี่ยู
พี่อยู่นี่ก็ใช่ นี่พี่อยู่ขึ้นอีก ประมาณนี้เลย อยากได้คาโก้ คาโก้ขายาวลูกค้ารับไปหมดแล้วอ่ะพี่ คาโก้ขายาวลูกค้ารับไปหมดแล้ว ตั้งแต่ตอนเปิดจองแล้วอ่ะ
จีออดาโน
ตอนนี้มีกระสอบ45โลพี่ คาโก้มี45โลอะไรฟิล์มเราจะใจตรงกันขนาดไหนพี่แกหยิบ GO พี่ก็หยิบมาติด GO อีกอะ
จีเอา
ยู
ตอนนี้มี45โลพี่คาโก้45โล
แบงแบง
ไม่อ่ะพี่ สะอาดมากเลย ทรงกระบอกเล็กด้วย
ไปห้อยไปห้อย
ไปห้อยไปห้อยเด็ดตัก อ้าวโยอีกละ โยอีกละ
มันกี่ลูกนะ หกเลย
กระบอกเล็กทรงสวยมากเลยอ่ะ นี่เท่าไหร่วะ นี่ห้ออะไรอ่ะ นี่ มีแบรนด์เขาอยู่ตรงนี้พี่ ทรงเขาสวยอ่ะกระบอกเล็กอ่ะ ชิออดาโนอีกแล้ว
แบรนด์เพียบ
กระบอกเล็ก ได้ทรงกระบอกเล็กเนาะ กระบอกเล็กๆอ่ะ ผ้าสะอาดดีนะพี่เนาะสะอาดดีมากเลยอะ happy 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 ตัวนี้พี่ให้ถ่าย
ยู
เซ็ง
โยโย่
Uniqlo cargo ไม่ได้รีวิวค่ะพี่ cargo หมดแล้ว ถ้ากระสอบ 45 กิโลเราเปิดไปแล้วค่ะพี่ไม่ได้เปิดเพิ่มแล้วค่ะเปิดไปแล้ว
Top
ทักแชทดูรีวิวขอรีวิวกับแอดมินได้พี่
10
ขอดูรีวิวขายาว cargo 45 โล ตอนนี้จะมีเป็นป้าย Supreme พี่
นี่กระเป๋าข้าง
Supreme Supreme ทักแชทขอดูรีวิวได้ สวยอ่ะ มันเป็นทรงกระบอกเล็กเนาะ
ทรงกระบอกเล็ก วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นใช่ ใส่ทำงานได้แบบนี้ ใส่ทำงานใส่เที่ยวอะไรเงี้ยเนาะ
Top 10
ใส่ทำงานใส่เที่ยว ลำลองทั่วไป อ่ะจะแต่งกระเป๋าให้ก่อนนะพี่ อันนี้กระเป๋ามันปกตินะ Top 10 ไซส์เขาดีเนาะ
ไซส์สวยมากเลย
คือเขาแบบว่าไม่ติดเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็แบบไม่ใหญ่ไม่ over เนาะ
ไซส์หน้าขาย
ใช่ใช่ ตัวนี้ป้ายแคร์เหมือนงานรุ่นเก่าเลยอ่ะ แต่เลิศตึ๊ดตึ๊ด ตัวนี้เป็นงานป้ายแคร์ผ้าเหมือนงานรุ่นเก่าเลยอะ เหมือน US เลยอะ รีดนะพี่เนาะรีดพอละรีดพอละ ชิโน่มาอีกค่ะ Uniqlo ผ้าชิโน่
เอาไปก่อน เดี๋ยวไปดูตอนนี้ตอนนี้ทำไม่เลย
เดต็อก
โอ้ยมาหลายตัวนะ ไปแยกเอานะพี่นะ เนี่ยบางตัวถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ deadstock แต่งานเขาก็เป็นงานใหม่นะคะเหมือนงานแบบเนี่ยยังไม่ได้ผ่านน้ำใช่ยังไม่ผ่านน้ำยังไม่ผ่านการใช้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าป้ายไม่มี
แบบนี้ไม่มี 4-5 โลพี่งานเกาหลีส่วนใหญ่จะเป็น100 กิโล งานเกาหลี original เดิมๆของเขาจากโรงงานจะเป็น100 โลนะพี่80 โล 90 โล 100 โล ยกเว้นงานอเมริกาเขาจะทำ45 โล 80 ตัว 100 ตัวแล้วก็งานจีน ยูนิโคลเยอะ ช่ำ สับไป ดูดิ
อันนี้ก็ยูแน่นอนเป็นไง
นะ ผ้าแบบเฮ้ยสวยว่ะ
พี่ยู
พี่โย พี่จ๋าสวยจังเลยอ่ะ ใหม่เนี่ยพี่ดูนะบางตัวแบบไม่ได้มีป้ายอะไรเงี้ยแต่เรารู้เลยว่าเฮ้ยขอบเอวเขายังใหม่อ่ะคือเหมือนแบบ งานมันยังไม่ได้ผ่านการใช้อ่ะ
พี่ยู
เนี่ยดูดิบางตัว ป้ายตรงขอบอะไรเงี้ยก็ยังแข็งอยู่เลย happy happy พี่ happy happy ทอมมี่ก็ได้ ไม่ติดยูทอมมี่ก็ได้ Hood เปิดไปแล้วพี่มีไม่เยอะแล้ว hood happy ปูเปิดไปหลายรอบแล้วค่ะ มันมีไม่เยอะแล้วพี่อาจจะไม่ได้เปิดเพิ่ม เขาเรียกงานอะไร กางเกงคอตตอนผู้ชายค่ะพี่กระสอบหนึ่งประมาณ250ตัวพี่ กางเกงคอตตอนผู้ชายกระสอบหนึ่งประมาณ250ตัวค่ะ รหัส CF กระสอบใหม่ H40 พี่ รหัส CF กระสอบใหม่ H40 นะคะ
พี่ยูพี่ยู
อยู่ได้เยอะเนาะ รหัส CF กระสอบใหม่ H40 ค่ะน้ำหนัก100กิโลประมาณ250ตัวนะคะ อันนี้เราตีเฉลี่ยนะพี่นะโดยส่วนใหญ่ที่เราเปิดก็250 270 300ซึ่งมันก็จะขึ้นอยู่กับความหนาบางของผ้านะคะพี่
พี่ดิกพี่ดิก
พี่ดิกมาอีกพี่ดิก
ผ้าใหม่มาก
ปักหมุดให้แล้วนะ หมุดเรียบร้อยพี่จ๋า
พี่ดิกพี่ดิก
ดิกครี
ผ้าชีโน่ยูนิโคล
แป๊บหนึ่งนะพี่ฟิล์มโอเคตำแหน่ง
สวยมากผ้าชิโน่
ได้ชิโน่เยอะเนาะ ได้ยูเยอะด้วย จำนวนเราอาจจะไม่ได้นับตายตัวนะว่าเฮ้ยกระสอบนี้ออกกี่ตัวเดี๋ยวปูขอตีประมาณนะคะไม่งั้นมันจะช้านี่นะ ทอมมี่ ไซส์เขาดีอ่ะเนี่ยพี่ตัวนี้ก็โปโล Ralph and Lauren นะคะเขาจะเขียนไว้เลยว่าเป็นโปโลชิโน่ค่ะ โปโลชิโน่
เด็กเก้
ดิกกี้ งานกางเกงยีนแบรนด์ชายกระสอบเท่าไหร่มีประมาณกี่ตัวอยากได้แบรนด์อะไรอ่ะพี่ รีวายเหรอรีหรือแรงเลอร์หรือรวมแบรนด์หรือเป็นแบบไหน พี่โอปออยากได้แบบไหน นี่ก็ผ้าชิโน่อ่ะดูดิ ผ้าชิโน่อ่ะ เก็บ ผ้าสวยอ่ะ งานไม่มีแบบ ตูดขาดหรือ
ไม่เจอเลย
เออไม่เจอ
แบงแบง
คัดดีมากเลยอ่ะ แบบว่า ตูดขาด ตูดเสียอะไรอย่างเงี้ย คัดดีมากเลย อ่ะมันล่วงไปข้างด้านล่างคนละตัวสองตัว หมดยกหน้าป้าย เรียก
Happy happy.
อ่ะ